โอเคทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมหลังจากที่เราเนี่ยไม่ได้ลงคลิป Minecraft มาหลายวันเลยวันนี้เราก็กลับมาลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่ไป live stream นะครับแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาก็คือไม่ว่างด้วยมีธุระเยอะมากๆนะครับผมว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาทำอะไร EP ก่อนถ้าจำไม่ผิดพี่ทามมาใช่ไหม ใน EP ที่ไอ้ทามก็ว่าจะมาแหละทุกคนแต่ว่าตอนผมเรียกมันเงียบเว้ยมัน <laughs> แล้วคือประเด็นผมต้องรีบอัดคลิปไงไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่มีคลิปลงเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยฟาร์มที่น้องไทม์ของเราเนี่ยเขาได้ทำเอาไว้ให้นะครับ นี่เห็นไหมอันนี้คือสภาพไทม์สร้างเอาไว้นะครับเป็น แครอทอะไรแบบนี้ซึ่งตอนนี้เนี่ยซีรีส์นี้เนี่ยก็เริ่มที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะ เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็เริ่มจะถึง40 part อะไรวะ เหมือนเมื่อกี้กูได้ยินเสียงอะไรโอ้โทษทีโอเคคือ อาจจะถึงประมาณ20กว่า part อะไรแบบนี้นะครับไม่ใช่20 40ใช่แต่ตอนแรกผมว่าจะให้มันถึง40แต่ตอนนี้ผมว่ามันไม่น่าจะถึงนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมมีธุระนะครับก็คือการ live stream แล้วก็ทำเซิร์ฟเวอร์ใช่ซึ่งตอนนี้ผมกำลังมีแผนว่าจะทำเซิร์ฟเวอร์ที่แบบให้น้องๆ FC เข้ามาเล่นกันนะครับผมซึ่ง ถามว่าพี่เวฟก็เราทำเซิร์ฟเวอร์แล้วมันเกี่ยวอะไรกันล่ะครับพี่ก็อาจจะมีเวลาน้อยนะครับแล้วก็จะไป live stream มากกว่าถามว่า Minecraft อาชิโร่จะเล่นไหมก็ให้ไปดูใน live stream หรือว่าไปดูย้อนหลังได้นะครับ ส่วนคลิปอันอื่นล่ะเราจะชวนเพื่อนมาเล่นไหมก็ตอนนี้กำลังคุยกับพี่ม่อนกับพี่เฟรมอะไรอยู่ต่างๆนานาครับไม่รู้ว่า จะได้หรือเปล่าก็ให้ทุกคนลุ้นเอาแล้วกันว่าพี่เฟรมเขาจะมาเล่นกับเราไหมพี่ม่อนเขาจะเล่นกับเราไหมแล้วก็พี่ไทม์อะไรอย่างเงี้ยเราจะดึงมาได้กี่คนเนี่ยก็รอติดตามดูแล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรคือตอนนี้เนี่ยผมอยากจะจบซีรีส์นี้แล้วเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ไปเล่นกับพวกพี่เฟรม ถ้าเกิดว่ามันได้นะ <laughs> ถ้าเกิดว่าเขามานะไม่ว่าจะเป็นพี่เฟรมพี่ม่อนพี่ไทม์อะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งหลายคนอยากให้ผมเล่นกับเขามากนะครับผมก็เลยอยากจะจบซีรีส์นี้เอาไว้ก่อนเพราะว่าเราจะได้แบบเริ่มต้นซีรีส์ใหม่กับเพื่อนๆเราอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็ไปทำคลิปกับเพื่อนๆเราอะไรอย่างเงี้ยนะ โดยวันนี้เนี่ยผมมีคน request ให้ผมทำสวนสาธารณะเว้ยไหนๆเราก็ใกล้จะจบซีรีส์นี้แล้วผมก็เลยคิดว่า งั้นเราทำสวนสาธารณะดีกว่าอ๋อ จะว่าไปนี่กูก็ไม่เคยมีเหมือนกันนะ สวนสาธารณะอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเราจะมาทำสวนสาธารณะกันครับโดยที่ผมจะ ผมมีไอ้นี่บอกว่า อันใหญ่ๆอันใหญ่ๆอันใหญ่ๆเอ้ยไม่มีว่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะ โอ้ ไอ้ที่พรวนดิน อยู่ในไทม์ปะวะ <laughs> แล้วมันไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟด้วยนะประเด็นโอ้ เรามีนี่บอกว่ามี diamond เหลือปะเนี่ยไม่ใช่ว่าไอ้ไทม์มันใช้ไปหมดนะว่านะเดี๋ยวขอดูซิขอดูซิ โดนขโมย เราโดนขโมยไปแล้ว แต่กูมีตรงนี้อ้าว โอเคช่างมันแล้วกันขอ diamond หน่อย ไม่หรอกมั้งเวฟไอ้ถามไม่เอาไปหมดหรอกเชื่อสิมันต้อง ไม่หรอกเวฟมันอาจจะ diamond diamond เดี๋ยว มันเอาไปไหนวะ เฮ้ย เราไปหมดเลยเหรอ บ้า โอเคครับเมื่อคุณเอาโจรเข้ามาบ้านมันก็จะหายหมดอย่างเงี้ยแหละทุกคน <laughs> โอ้ยเวรกรรมแต้ๆนี่แต้ๆนี่โถ่เอ้ยโอเคครับเดี๋ยวเราจะเอานี้มาผม craft เป็นไอ้นี่ก็ได้เนาะเราใช้เป็นเหล็กก็ได้ครับไม่ต้องเป็นอะไรให้มันเยอะหรอกเหล็กแล้วก็ไม้แท่งไม้แท่งไม้ใช้แท่งไม้อีกนิดหน่อยโอเคนี่ไม่นิดอะใช้เยอะเลยมา craft เป็นนี่ครับแล้วก็ craft มา1 2 3ไม่ใช่นี่สิ1 2 3 4 5 6 7 8 9บับ แล้วก็บับเรียบร้อยแล้วเอ้ยเดี๋ยว enchant ไหมเผื่อได้คงทนว่าเราเอาไปเอ้ยเดี๋ยวลืมไปเอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว โอเค <laughs> คือลืมไปว่ากลัวโต้ยชาร์จไปโลกมังกรแล้วไม่ใช่เหรอวะ นั่นดิเฮ้ยหรือว่าเรา มีคงทนไหม ความโอ้ไม่มีครับโอเคไปไม่ต้องใช้ก็ได้ เราจะใช้เจ้านี่นะครับผมในการพรวนดิน ชิบหายแล้ว แล้วทำไมมันโอ้มันได้แค่3ช่องนี่หว่า แล้วอันนี้เราทำเท่าไหร่ปะ1 2 3 4เราทำ5ช่องแต่ว่ามันได้แค่3อ่ะทุกคน เฮ้ยเนี่ยมันเกินมาโอเคเดี๋ยวทุบออกก่อนเอานี้ใส่เข้าไป จึ๊บจึ๊บจึ๊บ แล้วก็ทุบ พยายามเจออะไรแล้วก็พยายามที่จะทุบออกให้หมดนะครับแล้วก็พีเอฟก็จะทำมาถึงตรงนี้แล้วเราก็จะค่อยๆเลี้ยวนะครับโดยเวลาเราเจอท็อตเราก็จะทุบออก นี่เดี๋ยวผมจะทำสวนสาธารณะไว้ตรงนี้แบบสักเล็กน้อยแล้วกัน ลาก่อนนะเมืองสุดที่รักเราจะต้องไปรวบรวมเพื่อนแต่ถ้ารวบรวมไม่ได้ก็ไม่รู้แต่ผมไม่แน่ใจนะเว้ยว่าเขาจะเล่นเอาชีวิตรอดกับเราหรือเปล่าว่าเอาชีวิตรอดมันเป็นอะไรที่มันต้องอัดด้วยกันตลอดไง ใช่เวลาบางทีบางคนอาจจะไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ย โอเคเอ้ยยังพรวนได้ปะต่อให้เราจะไม่ใช่นี่มันยังพรวนดินได้ปะทุกคน นี่ ว้านี่วะพื้นที่สาธารณะกูดีดิ ขอดูดิ มันแคบมาก <laughs> ทำไม มันดูแคบๆจังวะโอเคเดี๋ยวผมทำให้มันเป็นร่องไอ้สวนสาธารณะก่อนแล้วกัน เรียบร้อยคือตอนนี้เนี่ยพี่เวฟเนี่ยมีแผนว่าจะรวมแก๊งนะครับมาเดี๋ยวเราจะอยู่ในช่วง เว็บขี้บ่น <laughs> อยู่ในช่วงเว็บขี้บ่นคือตอนนี้เนี่ยผมพยายามว่าจะรวมเพื่อนๆให้มันมาเล่นเกมด้วยกันอะไรแบบเนี้ยมันถึงจะสนุกเว้ยผมก็พยายามจะรวมทุกๆคนเข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับแต่ว่า มันต้องคุยกันก่อนใช่แล้วแบบว่าช่วงนี้ก็คือมีการ live stream ใครที่ ติดตามคลิปวิดีโอพี่เวฟเนี่ยพี่เวฟ live stream ทุกวันนะ1 ทุ่มถึง 3 ทุ่มนะครับของทุกๆวันเลย สามารถเข้ามาดูในช่องได้นะครับ เป็นการ live stream พูดคุยกันได้นะครับอยากคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์แต่ว่าอย่า flood นะจ๊ะ flood ก็คือการพิมพ์รัวๆเพราะว่าบางทีมันอาจจะไม่ได้ดูข้อความเพราะคนมันก็คอมเมนต์เยอะอะไรแบบเนี้ยเนาะก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับตอนนี้พี่เวฟเนี่ยก็ live stream อยู่ทุกวันเลยใช่ใครที่อยากจะไปดูพี่เวฟ live stream ก็เข้าไปดูได้แล้วก็ตอนเนี้ยสิ่งแรกที่เราต้องทำคือเราต้องชวนเพื่อนๆมา live stream ก่อน ก็คือมีพี่ม่อนพี่ไทม์พี่เฟรมถ้าเกิดว่าพี่เฟรมเขามาแต่ล่าสุดผมก็พยายามจะเอาเขามาให้ได้นะครับก็รอดูฝากติดตามผลงานพวกเราด้วยพวกเราอาจจะรวมแก๊ง comeback หลังจากแต่ละคนมันขี้เกียจไปนะ <laughs> โอเค อันนี้เนี่ยผมจะทำเป็นบ่อน้ำคือลักษณะตรงนี้เนี่ยที่เราจะสร้างนะครับพี่เวฟจะทำเป็นบ่อน้ำเว้ยอ่ะฮะคือเราจะทำเป็นบ่อน้ำแล้วก็จะมีตรงนี้อีกหนึ่งบ่อใช่ไหมคือแบบเป็นน้ำตรงนี้ แล้วก็เป็นน้ำตกลงไปแล้วก็จะมีต้นไม้ล้อมรอบ แต่เวลาที่เราจะไอ้นี่มันอาจจะไม่ได้นานนี่อ่ะ มันจะสวยป่ะกูก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> โอเคผมจะต้องเคลียร์พื้นที่ออกก่อนทุกคนอย่างน้อยเวลาเราสร้างบ่อน้ำเนี่ยใน Minecraft เราไม่ต้องไปตั้งใจทำเนี่ยแล้วให้เราแบบทำให้มันดูเละและเลอะเทอะที่สุดใช่แล้วมันจะออกมาดูดีเองนี่เห็นไหม เริ่มเลอะเทอะกูแล้วเนี่ยตอนนี้ เราต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนแล้วเราค่อยเอาน้ำมาใส่ตรงเนี้ย มันไม่ใช่เรื่องยากเลยนี่ อ่ะถูไป เคลียร์ปุ๊บ โอ้โหแล้วดินมันอย่างเยอะเลยโอ้โหแล้วจะเต็มตัวอยู่แล้วถ้าเกิดว่าซีรีส์นี้นี่น่าจะเป็นซีรีส์ที่ผมมีดินมากที่สุดในเกมเพราะว่า <laughs> คือมันเยอะจริงเว้ยเดี๋ยวนะเอาเอ้ยเราไม่มีถังน้ำ โถ่เอ้ยจบแล้วไปเดี๋ยวเราไปเอาถังน้ำก่อนดีกว่าครับ หวัดดีจ้า ถังน้ำนี่หนึ่ง แล้วก็นี่หนึ่งโอเค ได้ถังน้ำมาแล้วบิน เราจะเอาถังน้ำนี้ไปตักเอาน้ำสัก2ถังนะครับเพื่อที่เราจะเอาไปปั๊มนั่นเองยูฮู แล้วเราก็จะเอาน้ำ2ถังนี้มาไล่เรียงวางข้างบน แบบนี้ครับ แล้วก็กระจาย ให้เต็มเนื้อที่ ไปเลยครับใช่ครับกระจายให้เต็มโอเคเดี๋ยวเราจะต้องกระจายไปก่อนนะทุกคนใครที่ติดตามช่องพี่เวฟเนี่ยจะรู้ดีนะครับคือช่วงแรกๆเนี่ยพี่ก็จะมีเพื่อนใช่ไหมก็คือพี่แชมป์ KK เนาะที่ทำคลิปเคยทำคลิปด้วยกันนะครับก็จะมีคลิปกับพี่เต้ Xen Fire บ้างนะครับแต่ตอนนี้เต้เขาเลิกทำไปละแล้วก็จะมีเป็น พี่แชมป์ก๋วยเตี๋ยวเรือคือต้องย้ำก่อนนะหลายคนที่ยังเข้าใจผิดเนี่ยใครที่ติดตามช่องผมใหม่ๆนี่อาจจะยังไม่รู้นะครับคือผมจะมีเพื่อนชื่อแชมป์2คนคือแชมป์ก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วก็จะเป็นอีกคนหนึ่งชื่อว่าแชมป์ KK นะครับ2คนนี้นี่เป็นคนละคนกันนะเขาไม่ใช่คนเดียวกันนะทุกคน <laughs> มันจะมีน้องบางคนที่แบบมันเข้าใจผิดคิดว่าไอ้สองคนนี้มันคือคนเดียวกันเว้ยแต่ความเป็นจริงอ่ะมันคนละคนกันเลยมันไม่ใช่คนเดียวกันนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้เล่นด้วยกันแล้วแล้วทีเนี้ย เวลาเราจะหาเพื่อนเล่นเกมใหม่ๆเราก็จะ คิดถึงเพื่อนเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยตอนนี้เราเริ่มกระจายกันแล้วผมก็พยายามอยากจะหาเพื่อนเล่นเกม คือ เล่น RoV คนเดียวมันยังเหงาเลยอะเราต้องหาเพื่อนเล่นอะเล่น Free Fire เราก็ยังต้องหาเพื่อนเล่นอะแล้วยิ่งเกม Minecraft เลยเราก็หรือเกมอะไรต่างๆเราก็ต้องหาเพื่อนเล่นปะวะ โอเคเรียบร้อยกูได้แล้ว นี่คือบ่อน้ำ ฮะ มันคือบ่อน้ำซึ่งตอนนี้เนี่ยทุกคนอาจจะเห็นแบบโอ้พี่เวฟมันก็ไม่เห็นมีอะไรเนี่ยก็แค่บ่อน้ำโง่ๆใช่ครับแต่เราจะต้องทำการปลูกเว้ยเดี๋ยวนะ เราต้องการปลูกต้นไม้อะเพิ่มเสียงแล้วนะ เราต้องการปลูกต้นไม้เอ้ยเดี๋ยวดูทำเป็นป่าไผ่ว่ะป่าไผ่น่าจะเท่ว่ะ ป่าไผ่และก็ อ๋อนี่อ่ะเอ้ยโอ้โหแล้วมีนี่ด้วยโอเคสวยงาม ไอ้นั่นกูอยู่แล้วผงกระดูก <laughs> ผงกระดูกเดี๋ยวนะถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะมีอยู่นะไอ้ผงกระดูกอ่ะ ขอดูผงกระดูกหน่อยเซ ผงกระดูกมันอยู่ในเหนียวมันอยู่นี่ป่ะ โอ้ มึงเจ้ากี่อันน่ะโอ้โคตรเยอะโอเค ไปต่อครับ let's go มาเดี๋ยวเราจะใช้เป็นต้นไม้นะครับผมปลูกบริเวณรอบๆกันก่อน เนี่ยใส่เข้าไป ว้าวเอ้ยเดี๋ยวเอาปลูกก่อนเวลาเราจะสร้างสวนสาธารณะนะทุกคนเวลาใครสร้างนะครับผมแนะนำเอ้ยเดี๋ยวอันนี้ไม่เกี่ยว โอเคเราจะค่อยๆทำตามลำดับเว้ย ไม่ต้นไม้กูน้อยยังวะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว มันจะหมดแล้วเนี่ยนี่กูยังไม่ได้ทำอะไรแล้วมึงจะหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราได้ปั๊มได้ครับปั๊มได้ ทุบ มันจะ drop นี่แหละยังเยอะโอเคเอานี่มาวางใส่ โอ้ยหน้าทิ่มเมื่อกี้ เอา เดี๋ยวเมื่อกี้กด shift ถือว่าปั๊มได้อันนี้ถือว่าปั๊มได้ เดี๋ยวไป ทุบ ปั๊มได้โอเคสวยงาม นี่ลงไปครับทุบไปครับเคลียร์ครับเคลียร์ใส่เข้าไปครับปลูกไปก่อนนะครับปลูกไปก่อน เวลาเราทำวันเนี้ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องเอาเป็นแบบต้นไม้ล้วนนะทุกคนแต่ควรที่จะมีต้นไม้ไหม ให้มันดูแบบแจ่มเอ้ยแต่เวอร์ชันนี้มันไม่มีต้น ซากุระเนาะเวอร์ชันใหม่มันจะมีต้นซากุระนะครับใครที่ยังไม่รู้ก็ไปดูได้ใน live stream ใช่เรามีต้นซากุระด้วยแต่ live stream วันนี้ก็น่าจะไม่มี <laughs> ใช่เพราะว่านั่งทำเซิร์ฟเวอร์อยู่โอเคเดี๋ยวเราจะเอานี่มาฟึบคือหลายคนเนี่ยอยากจะให้พี่เวฟเปิดเซิร์ฟเวอร์ที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้มือถือเล่นได้นะครับผมอยากจะทำนะแต่ว่ามันทำค่อนข้างยากแล้วก็มันยังไม่รองรับแล้วก็มันยังไม่เสถียรอะไรขนาดนั้นด้วยนะครับก็รอไปก่อนรออนาคตหรือไม่ก็ซื้อคอมซะ <laughs> ซื้อคอม เพราะว่าผมคิดว่ากว่าโมแจงเขาจะทำให้มาว้าว โอ้ มันโตโตด้วยตัวมันเองโอเคครับเราจะใส่นี่ไป ใส่นี่เข้าไป และเราก็จะทำเป็น จุ่ม มันเรียกว่าจุ่มไหมทำเป็นแบบ ที่เราจะให้ต้นไผ่เกิดฮะคือเราไม่ควรที่จะต้องกระจายเต็มพื้นที่นะครับเราควรที่จะแบบทำเป็นแบบเป็นจุดไว้เกิดแบบเหมือนแบบหน่อไม้มันเกิดอ่ะเป็นแบบ เป็นแบบจุ่มๆอ่ะ <laughs> กูก็ไม่รู้ภาษากลางเพราะภาคกลางเขาเรียกว่าอะไรวะ มันภาษาอีสานมันเป็นจุ่มเนาะภาคกลางเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มโอ้โหโชว์บ้านนอก <laughs> จุ่มโอเคเราจะใส่นี่ครับตึ๊ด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 โอเค และต่อไปเราควรที่จะต้องวางใบบัว อันนี้เนี่ยวางให้มันดูรกๆไป วางไป นี่แหละไม่ต้องไปทำอะไรให้มันเยอะนะครับวางไปเลย วางให้มันดูแบบรกๆยังไงก็ได้ขอแค่มันรกๆอ่ะใส่เข้าไป Minecraft นะครับคติของช่องพี่เวฟยิ่งรกยิ่งสวยครับวางเรียบๆไม่สวยหรอกน้อยครับไอเนี้ย เรียบๆแต่สวยแต่อันเนี้ยไม่ได้ โอเคพอเราได้มาเป็นองค์ประกอบแบบนี้แล้วนะครับนี่คือสวนสาธารณะเหรอพี่เวฟทำไมมันดูแบบ ต้องต่อยจัง no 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 ไอ้น้อง no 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 มันยังไม่เสร็จไอ้น้องเองอย่าเพิ่งตัดสรุปพี่ไปน้องต่อไปพอเราได้ออกมาเป็นแบบนี้แล้วนะครับเราจะใส่ ดินใส่ทำไมคือเราต้องสร้างมิติอุ้ยเดี๋ยวทำไมเวลาวางดินแล้วมันกระตุกกระตุกวะ คือดินเนี่ยเราจะทำให้มันเกิดเป็นมิติใช่มิติที่3ไม่ใช่ทำให้มันออกมาเป็นแบบนูนๆหน่อยให้มันแบบไม่เหลี่ยมเกินไปเพราะสังเกตว่าที่หรือว่าสวนสาธารณะของเราเนี่ยมันจะดูเหลี่ยมจนเกินเฮ้ย มึงกระตุกจังวะเป็นเพราะอะไรอ่ะ เฮ้ย เวลาวางบล็อกก็ไม่มีหน่วงๆวะ พังแล้วคอมกูอะ <laughs> พังแล้วคอมกูพังอะพังเลยอะกูว่านะพังเลยแหละ นี่ครับชืบชืบชืบฮ่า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 เรียบร้อยอ่ะมีตรงนู้นโอเคเริ่มไม่เหลี่ยมแล้ว โอเคต่อไป การทำอะไรแบบนี้นะครับที่เราจะต้องใส่นั่นก็คือหิน หินเนี่ยบอกเลยว่าเป็นตัวหลักที่จะทำให้ชูโรงมาก แล้วเราใช้สลับหินครับ โอเคสลับหินไม่พอนะสลับหินไม่พอเราต้องใช้นี่ด้วย อยู่ไหนวะ อ้อยบ้านเราก็ควรที่จะมีนะอ้อยแต่กูไม่มี <laughs> อ้อยเอ้ยมีอ้อยได้ไงวะโอเคหินเนี่ยเราจะวางไว้ตรงไหนนะครับหินเนี่ยพยายามวางไปเลย วางมั่วๆไปครับวางมั่วๆอ่ะวางมั่วๆเนาะอ่ะผมจะใส่ให้มั่วๆให้ดูนะคือการวางมั่วๆเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเรามีแบบพวกหินที่แบบมันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรหินที่แบบ มีตะไคร่น้ำอะไรเงี้ยมันจะดูแบบดูสวยยิ่งขึ้นเนี่ยหินนี่ก็ไม่ควรที่จะต้องวางเยอะนะ ปกติก็วางในน้ำนะครับอย่างเช่นแบบตรงน้ำตกไอ้นี่เยอะไปครับผมอันนี้เยอะไป จุ๊บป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 ุ๊บมีเลยมาหน่อยตรงนี้น้ำตกเงี้ยควรมีโขดหินเพื่อที่แบบจะตกแต่ง <laughs> คือแบบบอกเลยว่าการสร้างในเกม Minecraft ทุกคน คนอื่นเอาง่ายๆนะอันนี้ผมจะบอกเคล็ดลับนะตัวเราเองอะมองไม่สวยหรอกแต่คนอื่นมองอะมันสวย <laughs> ผมรู้ว่าพวกคุณอะไอเชื่อพี่เวฟวางมั่วๆมันออกมาเป็นอย่างนี้ได้ไงว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีแหละว่ามันต้องมีอย่างน้อยก็คนสองคนแหละว่าโอเคครับนี่ครับฟึบฟึบฟึบ พอเราเริ่มเห็นไหมเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วสวนสาธารณะและก็ครับสิ่งสำคัญเลย อ้อยจ้าอ้อยเราต้องไปหานี่ด้วยใยแมงมุมครับ มีอีกปะเนี่ยบ้านกู บ้านนี้ก็ไม่ชอบจะมีอะไรอยู่แล้วเนี่ย มาใยแมงมุมไม่มีซะแล้วใยแมงมุม มันต้องมีดิถ้าจำไม่ผิดใยแมงมุมน่าจะมีนะเอ้ยเดี๋ยวเอานี่มาด้วย ใยแมงอ้าวเราไปหมุนทำไมล่ะ อ้าวใยแมงมุมมีโอเคแล้วก็ อะไรที่พอจะไปตกแต่งได้กรวดกรวดกรวด โอเคกรวดไม่มี ไปดีไปเลย นี่ครับเริ่มเป็นแบบสวนสาธารณะย่อมๆแล้วตอนนี้มันเนี่ยตรงนี้มันเหลี่ยมไปอะ <laughs> เกลียดความเหลี่ยมอะบริเวณนี้นะครับเราก็จะมาใส่นี่ คือผมจะพยายามไม่ให้ต้นมันโตเกินไปนะทุกคน นี่แบบนี้เลยฮึบ ฮึบฮึบ คือถามว่าทำไมจะต้องวางไอ้ด้ายไว้ข้างบนด้วยนะเพื่อที่เราจะกันไม่ให้มันโตไปมากกว่านี้แหละเพราะว่าเราต้องการสตาร์ฟเขาไว้แค่นี้ครับ ชึบชึบชึบ ชึบชึบ ชึบอันนี้ช่างมันละกันอันนี้จะโตไปเท่าไหร่ชึบแล้วก็ชึบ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  ป๊าบป๊าบอ้าววางไว้สวยงามไป สวยงามสวยงามเริ่มสวยแล้วเริ่มสวยแล้วและเราก็พอเราได้ออกมาเป็นแบบนี้แล้วสวนสาธารณะต้องมีอะไรวะ แต่จำจริงผมอยากจะได้เนี่ย มันต้องมีหญ้ามีเถาวัลย์ มีเป็นสวนสาธารณะมีหญ้านี่หญ้านี้ไม่ผมจะหาบล็อก มันจะมีอะไรที่มันจะสามารถเข้ากับสวนสาธารณะของเราได้ป่าวะ สวนสาธารณะของเรามันต้องตกแต่งเต็มไปด้วยอะไรวะ กองไฟไหม <laughs> ไม่อันนี้ไม่เกี่ยว ประมาณนี้ละมั้งผมว่าน่าจะใช้ได้แต่ตรงนี้มันดูโล่งไปอ่ะอยากได้ต้นไม้อ่ะ อยากได้ต้นไม้เพิ่มอ่ะหรือว่าเราจะเอาเป็น ไม่สวยว่ะ เอาเป็นหญ้าแล้วกัน ฟึบแล้วก็ทุบออกไอ้หญ้าสูงนี่ผมจะไม่เอานะเพราะผมไม่ค่อยชอบโอเคผมจำได้แล้วมันต้องมีอะไรก็ว่าอยู่ขาดไปองค์ประกอบนึงทุกคน เราขาดอย่างหนึ่งครับผมมันคือทราย มันคือทรายมีปะเนี่ยบ้านกูเหลือปะทราย ทราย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 ไอ้ โอเค พอป่ะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะพอป่ะเนี่ยทรายกูยังมีน้อยๆอยู่ มีเอ้ยนี่ไงกูหลอดไม่เอาทรายถูกแล้วเฮ้ยไม่มีเลยโอ้ทำไมบ้านเรามีน้อยวะ จำได้ว่าตรงนี้น่าจะมีทรายแน่ๆแหละ ทราย อุ้ยขอร้องแล้วกูอยากจะทำ EP สุดท้ายมันออกมาดีที่สุด แล้วก็ภาวนานะฮะทุกคนช่วยกันสวดมนต์นะฮะ ให้เพื่อนๆเขามาเล่นกับเรา <laughs> เพราะตอนนี้เพื่อนๆเราขาดแคลนหายไปหลายคนแล้ว ช่องเรา มันไม่มีเพื่อนแล้ว โอเคมากูเริ่มบ้าแล้วทุกคน จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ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 อ่ะไล่ครับไล่ไอ้ทรายเนี่ยเวลาเราวางนะ คือเราจะวางไปแบบนี้อ่ะให้มันกินขึ้นมาหน่อย กินขึ้นมากินขึ้นไปกินขึ้นไปโอเค แล้วข้างล่างนะครับก็ให้มันกินไปด้วย ใช่มันจะได้แบบออกมาสวยหน่อย อ่ะ ปึ๊บอ่ะให้มันกินไปให้มันกินไปปึ๊บ สักพักไปไปมามา ไม่พอ <laughs> กูว่านะสักพักอะไปไปมามาไม่พอ จุ๊บจุ๊บจุ๊บอ๋อ นี่ครับไม่พอว่ะมันเหลืออยู่นิดเดียวอะ โอเคเนี่ยเห็นไหมถ้าเราทำให้ขอบเยอะๆเนี่ยมันจะดูสวยนะครับสวยขึ้นกว่านี้แต่ผมมีวิธีครับผมที่จะทำให้สวนสาธารณะตรงนี้เนี่ยมันสวยขึ้น100 เท่าเลย ทำไงครับ ตัวเลือกครับผมการตั้งค่าการแสดงผลนะครับแล้วก็ไปที่แสงและเงานะครับแล้วก็ไปที่นี่เลยครับผม shader ของตัวนี้ฮะ คลิกเข้าไปหนึ่งรอบอันนี้เป็น shader ที่ผมตั้งค่าอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะออกมาเป็นยังไง shader ที่โคตรสวยโอ้โหโหลดนานเหลือเกินกูไม่อยากตัดต่อเว็บ ไม่อยากตัดแล้ว ให้เห็นหน่อยเถอะ โอ้โหตกใจนึกว่าจะหลุดซะแล้ว ว้าวแต่ น้ำอย่างสวยเลย นี่ครับ มันคือสวนสาธารณะของเรา ว้าว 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 ต่างจากเมื่อกี้ลิบลับแต่ไม่ครับถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นเจ้านี่นะขอลองอยากจะลองทั้งสองอัน ฟึบ ว้าว อาโดโตโตติติโตวา อาโดโตโตติโดติโดเตเตโดเตโด <laughs> ลิขสิทธิ์แบบ1,000,000%อะ อาโกโนโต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 วา อาโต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 ตี ตีตีโอ้โห นี่สินะ ที่เราเล่นมาเดือนกว่า เมฆเป็นปุ๋ยดีมากเลยเอ๊ะเราขอบินขึ้นไปดูมัน เฮ้ยมันโอ้โหเกือบล่วงลงไปแล้ว เข้าไปในเมฆแล้ว มองอะไรไม่เห็นเลย ตัว เอ้ยเดี๋ยวกูอยากเข้าไปไลน์ NPC เพื่อน เราอาจจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วนะ แล้วเราจะได้เจอกันใหม่ ในภพภูมิหน้า เจอกันเพื่อน ไม่มีใครสนใจกูเลยโอเคทุกคนยังก็นะครับผมเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันฝากติดตามผลงานกันด้วยแล้วกันนะครับผมเจอกันใหม่ซีรีส์หน้าซีรีส์นี้สวัสดีครับผมเดี๋ยวขอไปรับเพื่อนก่อนแล้วกันไม่รู้ว่ามันจะมีใครเล่นกับเราหรือเปล่าไปเจอกันใหม่ซีรีส์หน้านะครับผมฝากติดตาม live stream ด้วยบ๊ายบายไปแล้วฮะ อยากเล่นต่อนะ แต่อยากเล่นกับเพื่อนมากกว่า <laughs> บอกว่าจะได้นะ